โหย ไม่อยากเอามือไปจับประตูเลย กลัวมันมีเชื้อโรคอยู่ <laughs> ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เมื่อคุณพบกับ ตัวล็อกเท้าเหยียบ Baby Lock the Door มีหลากหลายลวดลายและสีสันสดใส รู้หรือไม่คะว่าเจ้า Baby Lock the Door ทำมาจากอะไร เจ้า Baby Lock the Door ทำมาจากยางพาราจากรัฐวิสาหกิจชุมชน แปรรูปยางพาราที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการใช้กันนะคะ วิธีการใช้ Baby Lock the Door ขั้นแรก ให้เราใช้เท้าเหยียบบริเวณซี่สีเขียวตามลูกศร และดึงเข้าหาตัว ขั้นที่สอง เมื่อประตูปิดแล้ว ให้ใช้เท้าดันตัวล็อกให้เข้าล็อก เพียงเท่านี้มือของเราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับเชื้อโรคตรงประตูแล้วล่ะ
พวกเราคือ Baby Lock the Door ทุกคนจะไม่ต้องพบเจอกับปัญหาเชื้อโรคที่ประตูอีกต่อไป อย่าลืมมารับพวกเราไปอยู่ด้วยนะครับ